สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนมา วันนี้ผมมาทำคลิปใหม่ ซึ่งเป็นคลิปเกี่ยวกับเกม Minecraft นะครับ ผมทำการสร้างบ้านของผม เป็นบ้านแบบกระทัดรัด ผมกะว่าจะ ทำคลิป 2,000 อีก 2,000 หน้า แต่ว่ารีบทำดีกว่า เผื่อมันไม่มีเวลาครับผม ซึ่ง ผมทำการค้าบ้านไว้แค่นี้ครับ เมื่อวานที่ผม เล่นเนี่ย KOV ผมเล่นเก่งเกินไปจนมีแต่คนชมนะครับผม ผมไม่อยากเล่นมากกว่านี้ เดี๋ยว เขาจะว่าผมเก่งเกินไป เข้าใจไหมครับ แล้วกล่องผมหายไปไหนเฮ้ยกล่องเมื่อกี้ผมจะได้ว่าผม เอามานะ มันหายไปไหน ไม่เป็นไรหรอก ค้าใหม่ก็ได้ กล่องแค่นี้สร้างใหม่ก็ได้ครับผม ผมจะมาสร้างบันไดแล้วครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ขี้กลัวมากเลยครับผมคือตัวอะไรแหวะเลยครับผม หมายถึงอะไร ผมหนีเลยกลัว อยากสร้างบันไดอะสร้างไง บันไดมันต้องมี อ๋อ ต้องการไม้ติ๊กครับผมไม้สติ๊ก เอาไม้สติ๊ก โอเค สร้างบันได เอาไป6 อันเลย เอาบันไดประมาณเท่านี้ครับผม โอเค อันเดียวพอไม่ต้องเอาหลายอันเปลืองครับผม แล้วสร้างมันให้มัน6 อันเนี่ย ไม่เป็นไรครับผม สร้างหลายอันก็ไม่เป็นไรเผื่อไว้ มีการเผื่อไว้ด้วยนะ เผื่อมัน โอ้ย ทำให้ผมนึกถึงหนังผีเลยครับบางเรื่อง โอเค ใส่ไฟค่อยรู้สึกดีขึ้นนะครับ เมื่อกี้กำลังหนังผี ผมเป็นคนขวัญอ่อนด้วยซะด้วยสิ อุ้ย ผมเป็นคนกลัวความมืดครับผม แม้กระทั่งในเกมผมยังกลัวเลย แหม อุ้ย นึกถึงหนังผีเลยอ่ะโอ้ ผมรีบลงไปก่อนแล้วกัน กลัว ไม่ใช่เลยหรอกครับกลัว ช่วงนี้มันมืด มาครับ เอาพักแปะอันนะครับผม โอ้ยเป็นอะไรที่น่ากลัวมาก ผมจะ โอ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ยเอาตกใจผมตกใจ ผมเป็นคนอ่อน ตกใจว่ามันแกะ ต้องจัดการต้นไม้ตรงนี้ครับเพราะว่าติกับผมอยู่ป่าช้าเลยตอนนี้ รีบจัดการไม้พวกนี้หมด มิฉะนั้น ไม้สติ๊ก อุ้ยเอ้ยโอ้ยตกใจเอ้ยว่าอยู่ครับผมเมื่อกี้ทำไมมันหายไป ผมคิดในใจอยู่เมื่อกี้ไอ้นี่ขโมยไปแต่ผมไม่ยุ่งกันผมกลัว ผมขี้กลัว ต้นไม้ให้หมดก่อน ผมอยู่ริมน้ำเลยครับดีแล้ว มันไม่ใช่ ผมชอบอยู่กลางที่โล่งกว่าเอ้ยนี่ไงครับถ่าน ผมน่าจะ ตอนเช้า วาย วายนี่หนังผีเปล่าเนี่ย นึกถึงหนังผีครับผม ว้ายเหมือนกัน รู้สึกกลัว ที่ซอมบี้มันแย่งของผมไปด้วย ผมขอเวลา ขอตาทิพย์ก่อนครับขอเวลาเคลียร์พื้นที่ก่อนแป๊บหนึ่ง ไอ้นี่ก็ร้องเหลือเกินมันนี่ไม่นี่ ไอ้นี่มันร้องเยอะมากครับผมรำคาญไม่รำคาญผมกลัว มาสิ ไอ้นี่ครับผมผมจะทานมันข้อหาที่อะไรเหรอข้อหาที่มันขโมยคบไฟผม อุ้ย เรียกมาแค่ตัวเดียวมันมาสองตัว ไม่ต้องมาแถมก็ได้ เกรงใจ นี่เก็บเวลด้วย ผมขออนุญาตเคลียร์เวลาเคลียร์พื้นที่นะครับเพราะผม น่าจะใช้เวลานานในการเคลียร์ หลังจากที่ผมเคลียร์พื้นที่ อยู่นิดหน่อย ผมก็ตอนนี้ใกล้เช้าครับ ไม่ใช่ใกล้เช้าใกล้เกือบเช้าตรู่ครับ เช้าตรู่แล้ว ไม่ใช่ธรรมดาเช้าตรู่ เอ้ย ไอพวก monster ก็โดนไฟเผาหมดเลยครับผม รีบลงไปก่อนแล้วกันผม เก็บของก่อน ฟางผมยังไม่ได้กล้าออกจากบ้านเลย ผมกลัว monster มาก กับหนังผี เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ให้หมดก่อน มันรู้สึกรกตาผม บ้านเผื่อหาบ้านตัวเองไม่เจออีกสวยเลย คิดดีไหมเนี่ยสร้างบ้านอยู่ตรงนี้ การทำลายบ้านก็ไม่ได้ ทำไปให้หมดทำลายให้หมดก่อน โอเคเปิดทางบ้านประมาณนี้แหละ อุ้ยอุ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ยเมื่อกี้ ดูไม่ทัน น่าจะ creeper เปล่าน่าจะ creeper โอ้ creeper ระเบิดที่บ้านผมโอ้เละเลย ไม่ใช่บ้านผมนะผมเกือบตายด้วย โอ้แต่ก็ดีเหมือนกัน มันก็ดีครับ creeper มันข้อดีคือทำให้หน้าบ้านผมรกหายรกขึ้นเยอะเลยโอเคดีเหมือนกันของมี creeper แต่อย่ามา ไม่ได้สังเกตเมื่อกี้ สร้างกล่องครับของก่อนนะครับ เพราะว่ารู้สึกว่า ของผมก็ไม่ค่อยเยอะหรอกแต่ว่ามันนั้น ของเยอะมันใช้งานลำบากครับของที่ไม่จำเป็น จะเก็บของพวกนี้ให้หมด เฮ้ย หิวอาหารผม อาหารก็อร่อยเหมือนกันเนี่ย โอ้ย ผมว่า คาบดาบก่อนครับผมผมจะคาบเป็นขวาน คาบดาบ โอเค ของที่เหลือผมก็เก็บไว้ก่อนแล้วครับ โอ้โหเฮ้ยวายวายดู creeper วายอุ้ย โหเสียวเลยครับเมื่อกี้แต่บ้านผมมันโล่งขึ้นเยอะเลยนะ โล่งขึ้นเยอะเป็นหลุมด้วย จะขึ้นไปข้างบนยังไงเนี่ย จะหาทางขึ้นไปข้างบน ไปเอาฐานข้างบนผม ขอเวลากัน โอเคครับผมจะขึ้นไปเอาฐานข้างบน ฐานข้างบนมีเยอะมาก ผมจะหล่นหรือเนี่ยถ้าผมหล่นผมเลือดลดเลยนะ โอเค ปึ๊บปึ๊บเอ้ย ปึ๊บ มาผมขอขุด ขุดเขาเรียกว่าอะไรถ่านก่อนครับผม ผมขอให้อย่าถ่านมันเด้งลงไปข้างล่างกัน ถ้าเด้งเนี่ยผมต้องไปลงไปเก็บเลย โอ้ยท่านในชีวิตจริงน่าเสียวมากเลยครับผม แต่เกมนี้มันเสียวเลยผมเป็นคนกลัวที่สูง อุ้ย ตรงนี้มันมีแร่เยอะมากครับผม ฟาร์มทีน่าจะ pickaxe พัง ไม่ใช่ได้เยอะนะ pickaxe พัง โอ เคฟาร์ม pickaxe จน ขอ ฟาร์มตรงนี้ก่อน ผมขอเป็นฟาร์มหิน ผมตัดคลิปก่อนนะครับเพราะผมน่าจะฟาร์ม โอ้ ผมกระโดดโอ้ย โอ้นี่เดียนหิมะครับผมเจอของกินด้วย ขออะไรเนื้อผมหิว พอไปทำชีวิตได้แล้วอันไหน มันกินไม่ได้ครับมันดิบมันดิบมันดิบดิบดิบ อ๋อ โอ้ โหตีเอ็นตัวนี้ครับมัน drop อะไรนะลามะ ตี ไม่ drop อะไรครับ drop แค่เวล มันไม่มีอะไร drop เลยเหรอเนี่ยผมมีฐานเยอะมากเลย ที่นี่ อุ้ยอะไรเนี่ย ประหยัด อุ้ยเจ็บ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  โอ้ตรงนี้มีแร่เพียบเลยครับผม ขอเวลาในการ ขุด ผมเจอสิ่งที่มหัศจรรย์แล้วครับผมเจอหมู อ้าวมันมหัศจรรย์ตรงไหนมันมีทุกเกมนะในเกมไหมครับ มันกินได้ไหมครับเนี่ยอุ้ยแต่รู้อย่างเดียวคืออันนี้กินได้แน่ครับแอปเปิล แอปเปิลธรรมดาไม่มี enchant ผมก็อยากกินอยู่ แต่น่าจะ craft ลำบาก ใช้ทองครับผม หลายก้อนอยู่ อุ้ยผมเจอสัตว์เพียบครับผม ขอตีมันก่อนละกัน วันนี้เสียงอาจจะแปลกๆครับเพราะผมเจ็บคอ เอาว่าทำไมเจ็บคอ ผมก็ไม่รู้กันทำไมอยู่ดีก็เจ็บคอผม เนื้อแกะ เนื้อแกะมันสามารถกินได้ มา จะกินเนื้อแกะ ปุ๊บปุ๊บปุ๊บ โอเคครับผม แล้ว นี่ผม <laughs> ไม่เห็นค่อยเห็นสัตว์เลยครับแต่ว่าผม เห็นต้นไม้งั้นผมฟาร์มของต้นไม้กันเผื่อมีเขาเรียกว่าแอปเปิล ไม่มีอะไรเลย เนื้อแกะมันสามารถกินได้เลยครับผม จะหาแอะก่อนแกะ ขวาปุ๊บนี่ อุ้ย โอ้ อุโมงค์ลับครับผม โอ้ยเจอ พวกแรกอุ้ยเสียงเมื่อกี้ ได้ยินเสียงซอมบี้เมื่อกี้ครับผม โอ้โห เสียงน่ากลัวเลย แกทำไมไม่เคยขอร้องไม่ใช่ไม่ใช่ไก่มันร้องงี้ได้ก็บ้าแล้ว โอ้ยทำไมที่นี่มันมี ถ่าน drop เยอะมากครับผม โอ้โหถ่าน เยอะขนาดนี้ โอ้ยผมกลัวแล้วเนี่ยเริ่มกลัวแล้วเนี่ยโอ้ตรงนี้ถ่านเพียบแล้วครับผมแร่ถ่านเพียบเลย จนผมว่าตอนนี้น่าจะเหลือเฟือละแร่ถ่านเนี่ย ผมมีไม้เยอะพอสมควรละ โอ้ขึ้นไปข้างบนก่อน เฮ้ยนี่ตัวอะไรเนี่ยเขาเรียกว่าหมู มานี่ไอลามาครับผม โอ้ยตีมันไม่โดนเฮ้ย มันจะ ได้หนังครับผมดี พอจะนะครับของได้ ผมจะฆ่าวัวเลยครับผมเพราะจะเอาหนัง อุ้ยเริ่มมืดแล้วครับผม ผมจะกลับบ้านทันไหมเนี่ย ทันเปล่าไม่รู้ ผมจำทางกลับบ้านไม่ได้ด้วย ผมขอใช้เวลาในการทางกลับบ้านแป๊บหนึ่งครับ ตัดคลิปไปก่อนเพราะน่าใช้เวลากลับนะ โอเคครับผมไม่ได้ออกผมจะได้กลับเข้าบ้านนะครับต้องรีบกระโดดเข้าไปเพราะผม จะไม่รอดอุ้ย เกือบแล้ว เกือบไม่รอดครับผม โอ้โห หญิงเมื่อกี้มันอุตส่าห์ขโมยมาครับผม ผมไม่ให้อภัยแต่ก่อนที่จะไม่ให้อภัยผมต้องเอาเองให้รอดก่อนเลือดผมเหลือนิดเดียวครับผม ตัวอะไรฆ่าก็ตายตอนนี้ โอ้ตอนนี้ผมขาดแคลนแต่มีกินโอเค งั้นจะกินได้ครับ โอเคเพิ่มเลือดไปก่อนโอ้ย มันอุตส่าห์เข้ามาบ้านผมเลย ไม่ต้องรักผมขนาดนั้นก็ได้ มันไม่ต้องเลือกผมขนาดก็ได้ ผมอยู่ในบ้านอยู่ดีๆไม่เป็นไรหรอก
ยังก็ยังไม่ได้
อยู่ในบ้านอยู่ดีก็ได้หรอก โอ้ หลังจากที่ผมฟื้นเลือดเมื่อกี้ ใช้เวลาในการเรือครับในการรอเลือดเต็ม แต่ว่าผมต้องถางที่ให้หมดซึ่งน่าจะใช้เวลานาน ประมาณ หลายทีเลยทีเดียวโอ้โห ตั้งไว้ผิดซะด้วย น่าใช้เวลาหลายทีนั่นแล้วกัน ในการถางให้หมด ผมขอตัดคลิปแล้วกันเพราะมันน่าจะนานให้การถางที่นี่ให้หมด โอเค คุณผู้ชมครับ ผมขอใช้สูตรโกงที่หนึ่งครับคือใช้ทีระเบิดแถวพวกนี้ครับเพราะว่าผมถ้ากลัวผมจะตัดเสียงเพราะว่าน่าจะใช้เวลานาน โอเคนะครับผมขอ ใช้ TNT ในการ ทำให้บ้านโล่ง คงไม่ว่าอะไรกัน แต่ว่าผมไม่ได้เสกอะไรมาช่วยในการเอาชีวิตรอดเลยนะ ถ้าเสกทำให้มันบ้านโล่งแค่ไหนครับ โอเคเข้าใจตรงกัน งั้นผมขอใช้ TNT ถางบ้านให้โล่งก่อนครับ
มันยังไม่ซักถุงเท้าหรอ
โอเคครับ
ยกของเขาแล้ว
หลังจาก ที่ผมเนี่ย ทำการ
มันยังไม่อยู่สองอะไร
เขาเรียกว่าอะไร ทำการ
คือเมื่อถูก
ใช้ TNT ถางป่าให้หมดครับขอโทษครับที่ไม่ได้เล่นที่ไม่ได้ ถางโดยใช้ pickaxe ผมว่าถ้าถางโดยใช้ pickaxe น่าจะใช้เวลานานพอเลยทีเดียวผมเลยต้องใช้ทางลัดหน่อย เพราะว่าผมขี้เกียจ
มันแค่ไม่อยู่แต่ว่า
โอเค
มันเป็นเงิน
หลังจากที่ผมใช้ TNT ระเบิดที่นี้ไป
มันเหลือง
ก็ปรากฏว่าได้แร่ได้ของเยอะเลยครับ ระเบิดก็ยังกันนะเนี่ย เฮ้ย โอเค ผมถางป่าหมดแล้ว
จ้าอีกหรือบ่
ใช้ผมตี creeper ก่อน อุ้ยอุ้ยอุ้ยแรงครับผมแรงแรง โอ้ระเบิดที อ้าวเฮ้ยแล้วทำไมน้ำมันไม่ตรงมาตรงนี้ครับผม อุ้ย โดนซอมบี้น้ำตี เรียกว่าซอมบี้น้ำกันเขาเรียกว่าตัวอะไรไม่รู้แค่เรียกว่าซอมบี้น้ำก็ได้
ต้องไปแก้กินเป็นเบียร์ตัว ที่เราไปจอยตัว
โอเคโอ้โหบ้านผมเนี่ยจะรอดไหมเนี่ย
ที่เขาเนี่ย
อุ้ยซอมบี้น้ำมันหาผมครับผม
นะ
ไม่ต้องคิดถึงก็ได้
เอาที่แล้วน่ะ
มัน ไอขึ้นมาครับผม จะรอดไหมเนี่ย เหลือเนื้อเดียวเนื้อชิ้นเดียวแล้วซะด้วย
ร้านนี้ร้าน
เนื้อขึ้นมาเนี่ยอุ้ยนี่ครับผมโอ้ย ผมว่าซอมบี้น้ำมันไม่ได้มีแค่ตัวเดียวแน่นอนครับผม
นั่งเอาสื่อมา ไหนก็มีก็มาก็แบบมา
โอ้บ้านผมเนี่ย
หน่วย หกหน่วย แล้วเบิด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  ไอ้ยังว่าก็บ่เอามือ จักหัวเนี่ยจัก จักหัวจักจานโอ้ย
คือเจ้ามันละเอามาก็บอกมา
อ๋อ โอเค
ผมว่า
สำหรับ
นี่แหละ
Minecraft ในครั้งนี้ขอจบแค่เพียงเท่านี้ครับ ในการเอาชีวิตรอด อาจจะใช้สูตรโกงไปบ้างเช่นใช้ TNT ฝังป่า แต่ไม่เป็นไรครับผมไม่ได้เอาไปฆ่าอะไร แค่นี้นะครับ
ไม่ได้